สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การแก้ไขปัญหาปัตตาเลี่ยนติดนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ เข้าใจว่าจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยตัดตกแต่งขนน้องหมาน้องแมวนะคะ ไม่ปัตตาเลี่ยนก็เป็นกรรไกรนะคะ ส่วนที่บ้านนะคะ เจ้าของคลิปก็จะใช้เป็นปัตตาเลี่ยนในการ ช่วยตัดแต่งขนน้องหมาด้วยนะคะ ซึ่งปัตตาเลี่ยนเราใช้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ เศษขนเล็กๆอะค่ะ เขาจะเข้าไปติดตามซอกฟันของปัตตาเลี่ยนนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะทิ้งเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็เลยลองแกะดู แล้วก็ลองทำดูมันใช้ได้อะค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะไม่เก่งเรื่องอุปกรณ์พวกนี้อะค่ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลองดูได้ค่ะ เผื่อว่าทำตามแล้วสามารถที่จะแก้ไขและใช้งานได้ต่อนะคะ เราจะได้ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อใหม่ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำความสะอาดครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นไขควงแฉกแล้วก็แปรงทำความสะอาดค่ะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตตัวหนังสือของปัตตาเลี่ยนไว้ด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับประกอบกลับคืนได้ง่ายค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องปิดสวิตช์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการคลายน็อตออกเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าใต้ฟันปลาค่ะ จะมีเศษขนสกปรกเล็กๆเต็มเลยนะคะ น่าจะเป็นสาเหตุให้ฟันปลาเขาตัดขนไม่เข้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเช็ดทำความสะอาดด้านในนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นทิชชู่แห้งแล้วก็ผ้าแห้งนะคะ ในการเช็ดค่ะ ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆปัดฝุ่นนะคะ ค่อยๆขัดทำความสะอาดค่ะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าพบว่ามันมีฝุ่นนะคะ เพื่อนๆสามารถกดตัวแป้นตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดได้เลยค่ะ ขณะที่เพื่อนๆเช็ดทำความสะอาดนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเจ้าของคลิปก็ไม่แน่ใจนะคะว่าปัตตาเลี่ยนแต่ละรุ่นนะคะ ว่าเขาจะมีความคมหรืออันตรายยังไงนะคะ ก็ฝากระวังกันด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใส่ถุงมือเพื่อป้องกันความคมของปัตตาเลี่ยนบาดมือได้ค่ะ สามารถใช้แปรงสีฟันที่ใช้แล้วมาขัดทำความสะอาดก็ได้นะคะ หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการประกอบกลับคืนกันค่ะ ให้เพื่อนๆจับตัวแป้นฟันปลานะคะ ตัวที่มีชื่ออักษรของแบรนด์นั้นๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเห็นเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ให้สังเกตไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็วางในลักษณะที่เจ้าของคลิปทำให้ดูนะคะ วางแป้นฟันปลาให้ตรงกับตัวน็อตที่ตัวเครื่องทั้งสองรูนะคะ พอเราวางประกบลงไปอะค่ะ ให้อีกมือนึงนะคะ กดแป้นไว้ให้แน่นแนบกับตัวเครื่องค่ะ แล้วก็เอาตัวน็อตนะคะ ขันเข้าไปค่ะ ขันแค่พอหลวมๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการขยับให้ฟันปลาตรงกลางของตัวแป้นเครื่องนะคะ ถ้าเราขันแน่นไปเลยอะค่ะ เราจะขยับไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าฟันปลาเขาจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถือว่ายังผิดปกติอยู่นะคะ เราจะต้องทำการขยับปรับให้ตัวฟันปลาเขาอยู่ตรงกลางแป้นนะคะ ในขณะที่เราปรับขยับฟันปลาให้อยู่ตรงกลางของแป้นเครื่องค่ะ เราก็ต้องใช้อีกมือหนึ่งนะคะ ในการที่จะดันตัวแป้นจากด้านหลังมาให้สุดที่ด้านหน้าด้วยนะคะ พอเราปรับจนได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ทำการหมุนขันแน่นน็อตเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ให้แน่นอีกนิดเดียวนะคะ ยังไม่ได้ตึงมือนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบอีกรอบนึงค่ะว่า ฟันปลาที่เราปรับเอาไว้อะค่ะ มันอยู่ตรงกลางของแป้นเครื่องแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่อยู่ตรงกลางเพื่อนๆต้องขยับให้อยู่ตรงกลางก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอมั่นใจแล้วว่าอยู่ตรงกลางแล้วเพื่อนๆก็ทำการขันแน่นโดยขันน็อตให้ตึงมือพอค่ะ เสร็จแล้วก็ลองเปิดสวิตช์เครื่องดูนะคะว่าเสียงเขายังปกติเหมือนเดิมไหมค่ะ แล้วก็การทำงานของฟันปลาค่ะ เขายังขยับได้ปกติที่เราเคยใช้หรือเปล่านะคะ มาถึงขั้นตอนการทดสอบเครื่องกันค่ะ ว่ายังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะคะ เราก็ได้นำพรีเซนเตอร์เข้ามานะคะ ทดลองตัดขนที่เท้าดูค่ะ ปรากฏว่านะคะก็ยังสามารถใช้งานได้ดีปกติเหมือนเดิมค่ะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเจ้าของคลิปจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ